สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องกี้ดั้มซิ่งค่ะวันนี้เราก็มาเอาลูกรังที่โคกปีบนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะ เละเละตุ้มเปะ แต่ลูกรังโคกปีบสวยนะคะ สวยเหมือนคนขับค่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บค่ะ ไหวค่ะ บ๊ายบาย ตาเราจ้าพี่น้องสาวไทย จะไปยังไงนี่ สภาพนะคะโหดินเละมาก ตอนเข้า ตอนมาเอาลูกรางอาจจะรอดนะคะ แต่ตอนไปไม่แน่ ไม่แน่มีดึง ไม่แน่ มาดูกันว่าจะไปได้ไหม เยอะ สภาพเกือบไม่รอดเกือบร่วงนะคะ ได้แค่เกือบค่ะ ไม่ไหวบอกไหวค่ะ เดี๋ยวไปหาที่คลุมผ้านะคะ ไปหาที่ปลอดภัยก่อนค่ะ เดี๋ยวลื่น ไม่ได้หล่อลื่นนะคะนี่มันจะเป็นลื่นปืดลื่นปืด ตรงนี้ได้ไหมน่าจะได้ นี่ขวางทางเขาหรือเปล่านะ แค่นี้จิบๆค่ะ บ๊ายบาย
หน้างานที่เราเทนะคะ จะเป็นทำซ่อมถนนนะคะ คือทางแบบว่าเสี่ยงอันตรายมาก ต้องเทกองทีละกองน้อยๆนะคะ เพื่อที่ให้รถไถดันสะดวกนะคะ ถ้าสมมติว่าเทลาดๆถนนเรียบร้อยค่ะ ยุบ ชันไม่ไหว สภาพหน้าฝนก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะมี